โรงเรียนของฉันแสนสุขใจ เรียนรู้เล่นไปยิ้มได้ทุกวันบ้านสามแพรกคือที่ที่ฉันผูกพันเพื่อนและความฝัน
อ่าสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณพรธรรมราชนะคะเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านสามแพรกนะคะ
เติมเต็มใจเรา
ก็วันนี้การแสดงของเรานะคะ ขอ เอ่อเอ่ยรายนามของนักเรียนนะคะ นักแสดงของเรานะคะมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ได้แก่เด็กชายณัฐพัฒน์เหลืองทอง เด็กชายพีรวิทย์เรืองไกรศิลป์ เด็กชายพีรพัฒน์วัดตรง เด็กชายพนดลชินวงศ์พรม เด็กชายบุญยกรบุญสร้าง เด็กหญิงปานจิรณัฐรายละเอียด เด็กหญิงณัฐธิดาเจิมจันทร์ เด็กหญิงณัฐวราพรช่างปานี เด็กหญิงกิติยานพเกต เด็กหญิงทิติมาชินวงศ์พรม และเด็กหญิงรัชนกบุญธรรมค่ะ เดี๋ยว อ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
โรงเรียนของฉันแสนสุขใจ เรียนรู้เล่นไปยิ้มได้ทุกวันบ้านสามแพรกคือที่ที่ฉันผูกพันเพื่อนและความฝัน เติมเต็มใจเรา โรงเรียนของเรานั้นเล็กแต่อบล้อมด้วยต้นไม้ มีนกมีปูอยู่ใกล้ๆธรรมชาติมากมาย ถึงพวกเราจะมีไม่มากแต่ใจเรายิ่งใหญ่ เรารู้จักเรียนรู้จักดูแลและภูมิใจในสิ่งที่เป็นบ้านสามแพรกแข่งรักระวังด้วยใจจริงจังซื่อตรงอ่อนโยน แม้โรงเรียนจะเล็กสุขสนเราก้าวสู่ฝันด้วยใจเปี่ยมล้น เราร้องเราอ่านเราช่วยแบ่งปันเราสร้างรอยยิ้มให้เราทุกวันไม่ว่าเล็กใหญ่ไม่ว่าสถานที่ไหนบ้านสามแพรกนี้คือบ้านของเรา โรงเรียนของฉันแสนสุขใจ เรียนรู้เล่นไปยิ้มได้ทุกวันบ้านสามแพรกคือที่ที่ฉันผูกพัน เพื่อนและความฝัน เติมเต็มใจเรา โรงเรียนของเรานั้นเล็กแต่อบล้อมด้วยต้นไม้ มีนกมีปูอยู่ใกล้ๆธรรมชาติมากมาย ถึงพวกเราจะมีไม่มากแต่ใจเรายิ่งใหญ่ เรารู้จักเรียนรู้จักดูแลและภูมิใจในสิ่งที่เป็นบ้านสามแพรกแข่งรักระวังด้วยใจจริงจังซื่อตรงอ่อนโยน แม้โรงเรียนจะเล็กสุขสนเราก้าวสู่ฝันด้วยใจเปี่ยมล้น เราร้องเราอ่านเราช่วยแบ่งปันเราสร้างรอยยิ้มให้โลกทุกวันไม่ว่าเล็กใหญ่ไม่ว่าสถานที่ไหนบ้านสามแรกนี้คือบ้านของเรา
เก่งมากเลยครับ
โรงเรียนของฉันแสนสุขใจ เรียนรู้เล่นไปยิ้มได้ทุกวันบ้านสามแพรกคือที่ที่ฉันผูกพันเพื่อนและความฝัน เติมเต็มใจเรา โรงเรียนของเรานั้นเล็กแต่อบล้อมด้วยต้นไม้ มีนกมีปูอยู่ใกล้ๆธรรมชาติมากมาย ถึงพวกเราจะมีไม่มากแต่ใจ